สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tutor Mint นะคะ และ English Variety by Tutor Mint ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี เจ็ด ของ Vocab Variety Tutor Mint จะพาไปดูนะคะ ห้า สำนวนภาษาอังกฤษที่ควรรู้กันค่ะ ไปเริ่มต้นที่สำนวนแรกกันนะคะ ก็คือสำนวนที่ว่า don't cry over spilt milk don't cry over spilt milk หลายคนอาจจะทราบนะคะว่าคำว่า spilt milk ก็หมายถึงนมที่หกค่ะ อย่าร้องไห้เสียใจกับนมที่หกไปแล้ว สำนวนนี้มีความหมายตรงกับสิ่งที่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ที่เราจะเศร้าเสียใจกับเรื่องราวที่สูญเสียไปแล้วนั่นเองค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างนะคะ I know you didn't mean to break my phone, so don't cry over spilt milk. I know you didn't mean to break my phone, so don't cry over spilt milk. ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำโทรศัพท์ฉันพังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะ มันผ่านไปแล้ว คำว่า break my phone ก็คือทำให้โทรศัพท์นั้น break ก็คือพังเสียหายนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปนะคะ ก็คือสำนวนที่ว่า better late than never. Better late than never. มาช้ายังดีกว่าไม่มาค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ I have been waiting for you for two hours, but better late than never. I have been waiting for you for two hours, but never, but better late than never. ฉันรอคุณมาตั้งสองชั่วโมงแล้ว แต่ยังไงก็ตามเถอะ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานั่นเองค่ะ สำนวนที่สามนะคะ Well begun is half done. Well begun is half done. คำว่า begun นะคะ ก็มาจากคำว่า begin ที่แปลว่าเริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้นที่ดีนะคะ เท่ากับว่าเราสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะ I think we have made a good start in our business and well begun is half done. I think we have made a good start in our business and well begun is half done. ฉันคิดว่านะคะ พวกเราเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจไปสำเร็จราบรื่น เท่ากับว่าตัวพวกเราเนี่ยนะคะทำความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ Well begun is half done นะคะ สำนวนต่อไปค่ะ Never too late to learn. Never too late to learn ก็หมายถึงว่าไม่มีใครนะคะที่แก่เกินเรียน คำว่า too T O O นะคะ จะตามหลังด้วย adjective แล้วก็บวกด้วย too ตามหลังด้วยคำกริยานะคะ คำนี้ก็คือหมายถึงเกินไปที่จะ โดยในสำนวนนี้นะคะ ก็คือเกินไปที่จะเรียน แล้วก็ never มาใส่ด้านหน้าก็หมายถึงไม่มีนะคะ ใครเลยที่ too late to learn แก่เกินไปที่จะเรียนค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ You never too late to learn something new. You never too late to learn something new ก็คือไม่มีใครนะคะที่แก่เกินไปในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ something new เดินทางมาถึง idiom สุดท้ายแล้วนะคะ Don't build castles in the air. Don't build castle in the air ก็หมายถึงอย่าสร้าง castle ก็คือปราสาทนะคะ หรือว่าวิมานหลังใหญ่นะคะ อย่าสร้างวิมานในอากาศ อันนี้อาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นสิ่งที่อย่าฝันไปไกลให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าพร่ำเพ้ออะไรประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Don't build castle in the air, just find some work to earn money. Don't build castle in the air, just find some work to earn money. อย่าเพ้อเจ้อไปหางานทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเถอะอ่ะสำนวนจบแล้วนะคะ Tutor Mint ก็ขอลาไปทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก่อนละกันนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะกับ Vocab Variety และอย่าลืม subscribe นะคะ English Variety by Tutor Mint ด้วยค่ะ สนใจเรียนติดต่อได้ที่ English Tutoring by ครูมินนะคะ วันนี้ Tutor Mint ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ